สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนขออภัยด้วยที่พี่แป้งมาช้านะคะ ซึ่งสัญญากับน้องๆในไลฟ์สดแล้วว่าจะมาทำของฟรีแบบไม่จำกัดให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะจะมีอีเวนต์ของฟรีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะพี่แป้งจะมาทำคลิปให้น้องๆดูเป็นการ spoil ไว้ก่อน แต่คลิปนี้เนี่ยเรามารับของฟรีชิ้นนี้ก่อนดีกว่า เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเอาออกไปวันไหนนั่นเองนะคะและของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมันคือกระเป๋าลูกฟุตบอลนะน้องๆที่จะอยู่ด้านหลังของเรา จริงๆ แล้วมันแจกมาหลายครั้งแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอยู่ใน obby นะน้องๆซึ่งตัวพี่ก็ได้ไปแล้วเรียบร้อย และโรบอกเนี่ยเขาก็เอามาแจกข้างนอกอีกทีนึงค่ะ ใครที่ไปเล่น obby ตอนนั้นแล้วไม่ได้ของไม่เป็นไรครั้งนี้นะคะเขาเอามาแจกแบบไม่จำกัดจำนวนแล้วนะคะ ให้น้องๆกด buy เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็กด get now ครั้งนี้นะคะน้องๆอาจจะไม่ต้องยืนยันตัว แต่ใครที่ต้องยืนยันตัวก็ยืนยันไปนะคะเฮ้ยแป้งใช้รหัสสำรองเนี่ยมารับนั่นเองพี่แป้งจะทิ้งลิงก์นะคะ ของฟรีชิ้นนี้ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆไปกดรับกันได้เลยใครที่เคยได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการเล่น obby หรือกดมาก่อนที่พี่จะสอนเนี่ยน้องๆคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะคะว่าได้แล้ว